มื้อนี้อากาศสดใสเทิงค่ะมื้อนี้ พอดีสองสามมื้อมานี่เทิงฝนเทิงหิมะเด้อค่ะ แต่ว่าตอนนี้หิมะก็ละลายไปแล้ว หิมะหลงฤดูเด้อค่ะ เพิ่นเอิ้นหิมะหลงฤดู นี่อากาศมื้อนี้ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ก็บ้านจูลี่ก็สปริงแล้วเด้อค่ะ นี่ ดอกไม้ดอกไม้ก็เริ่มเบ่งบานแล้ว ต้นไม้ต้นไม้ก็แตกยอดแล้วเนาะค่ะ ต้นไม้ต้นไม้แตกยอด แต่ว่า <laughs> เห็ดแฮ่งบ่ทันได้แตกขึ้นมาให้เก็บคือจั่งบ้านจั่งเมืองเพิ่นดอกค่ะ เห็ดจูลี่ก็ได้ ทางอื่นเพิ่นได้เก็บเห็ด ทางอื่นเพิ่นได้เก็บผักกูดกินลืมๆ ทางจูลี่ยังอดอยากปากแห้งอยู่เด้อค่ะ <coughs> บ่ทันมีหยังนำเพิ่นอยู่ <laughs> น้องดาเม่นเข้ามาเล่น น้องดาเม่นเข้ามาแซวอยู่ ออเดอร์เห็ดค่ะพี่จูลี่ว่าซั่น <laughs> พี่จูลี่ก็อดอยากปากแห้งอยู่คือกันน้องดาเอ้ย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ นี่บรรยากาศค่ะ คลิปก่อนหน้านี้จูลี่ก็ถ่ายโน่นนี่นั่นให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยเปื่อยเนาะ <laughs> พี่ตุ่มแซวเข้ามา <laughs> จูลี่เป็นหยังเจ็บคอติมื้อนี้ <laughs> คือบ่ได้ยินเสียงว่าซั่น <laughs> มีหยังช่วงนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยเปื่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ่ทันได้เก็บเห็ด บ่ทันได้เก็บผัก บ่ทันได้เก็บเห็ดอิหยังนำเพิ่นจักเทื่อดอกช่วงนี้ก็ได้ จั่งที่ให้เบิ่งนี่ล่ะ ป่าเปอกะสดชื่นแจ่มใสดีดอกค่ะ นี่ป่าก็ชุ่มชื้น เป็นตาเห็ดขึ้นอยู่ดอกค่ะ แต่ก็ต้องรออีกจักหน่อยเนาะ เห็ดก็ได้ ช่วงนี้ก็เห็ดก็บ่ทันได้ออก ป่าชื้น แฮ่งเห็ดบ่ทันได้ออกค่ะ จูลี่ก็เที่ยวไปส่องเบิ่ง ก็เที่ยวไปส่องเบิ่งหม่องเห็ดมันออกทุกมื้ออยู่ดอกค่ะ ไปส่องเบิ่งถ้าเทื่อมันลักขึ้น ก็บ่ทันได้ขึ้นเนาะค่ะ ก็ไปส่องเบิ่งดูอยู่ ถ้าเทื่อเอฟซีลางคนสงสัย ว่าจูลี่ได้ไปส่องเบิ่งบ่ ก็ส่องเบิ่งอยู่ค่ะ พาพี่น้องไปส่องเบิ่งดูอยู่ อากาศมันเย็นค่ะ อากาศเย็น อากาศบ่ทันได้อุ่นเนาะค่ะ มันแดดอยู่แต่ว่าแฮ่งบ่ทันได้อุ่น จั่งที่บอก 2-3 มื้อมานี่ เป็นหิมะลง เป็นฝนตก หัวก็สิแดดมื้อนี้ แต่ว่าแฮ่งอากาศบ่ทันได้อุ่น อากาศเย็นๆ อยู่ นี่ สภาพป่าเฮามื้อนี้ มื้อนี้แวะทักทาย ถามไถ่พี่น้องเนาะค่ะ ส่งข่าว อันมอสซุมนี้ คลิปก่อนหน้านี้จูลี่แปะชื่อไว้ให้อยู่เด้อค่ะ แปะชื่อไว้ให้เบิ่งอยู่ ว่ามอสซุมนี้ชื่ออิหยัง เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้จูลี่ออกพาพี่น้องไปย่างเล่นซื่อๆ ก็เลยแปะชื่อซุมมอสซุมอันใด ถ่ายอิหยังพ้ออิหยังจูลี่ก็แปะชื่อไว้ให้เบิ่งอยู่ ถ้าเทื่อผู้ใดเพิ่นสนใจเรื่องมอสเรื่องอันใดเนาะ นี่ จูลี่ก็แปะชื่อไว้ให้ นั่นไว้ให้แล้ว นี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็ได้ จูลี่ก็มาทักทายพี่น้องซื่อๆ ดอก ให้เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้อากาศเป็นจั่งใดแน่ แล้วก็ป่าเห็ดก็จั่งที่ให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ ยังบ่ทันได้มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไปซั้นนะเฮาอะ บ่มีหยังก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ ลุ้นว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ คันซั้นก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย